สวัสดีครับ เจรจาออนทัวร์ในวันนี้ผมขอพาทุกท่านมายังที่จังหวัดเชียงรายนะครับกับการทำภารกิจของพวกเรากรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ ในการสัมมนาให้ความรู้ผ่านหัวข้อ เพิ่มศักยภาพชาไทยในยุคการค้าเสรี และส่งเสริมศักยภาพให้กับผู้ประกอบการและเกษตรกรในการใช้ประโยชน์จาก FTA ก่อนที่จะถึงสัมมนาดีๆ ผมขอพาทุกท่านมาลงพื้นที่ชมการปลูกชาที่ไม่ได้มีดีแค่ชาเพียงอย่างเดียว จะเป็นอย่างไรนั้นตามผมมาเลยครับ ไร่ชาฉุยฟงแห่งนี้ยังเป็นแหล่งการปลูกชาและแหล่งผลิตชาที่เป็นรายใหญ่ที่สุดในจังหวัดเชียงราย และยังเป็นสถานที่ที่เปิดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว รวมถึงมีสินค้ามากมายที่เกี่ยวกับชา และตอนนี้นะครับผมขอพาทุกท่านมายังที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาชาน้ำมันและพืชน้ำมันนะครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่าชานำมาทำเป็นเพียงเครื่องดื่มได้อย่างเดียวเท่านั้น แต่จริงๆแล้วยังมีชาอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่สามารถนำมาสกัดเป็นน้ำมันเมล็ดชา ที่มีคุณประโยชน์ไม่แพ้กับน้ำมันมะกอก และสามารถนำมาเป็นส่วนประกอบในเครื่องสำอางได้อีกด้วยครับ บรรยากาศในการลงพื้นที่จะเป็นยังไงตามผมมาเลยครับ และตอนนี้ก็ถึงเวลากับการสัมมนาภายใต้หัวข้อ การเพิ่มศักยภาพของชาไทยในยุคการค้าเสรี ซึ่งทางกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ ก็ได้ยกทัพมาให้ความรู้กับผู้ประกอบการ และเกษตรกรพี่น้องชาวเชียงราย ภาพบรรยากาศข้างในนั้นจะเป็นอย่างไรตามผมมาเลยครับ และตอนนี้นะครับผมได้อยู่กับเจ้าหน้าที่จากกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศนะครับ สวัสดีครับพี่นิว
สวัสดีค่ะ
วันนี้ทางกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ ได้มีการเตรียมความรู้จากการใช้ประโยชน์จาก FTA มาให้ความรู้กับเกษตรกรและผู้ประกอบการอย่างไรบ้างครับ
วันนี้ทางกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศนะคะก็ได้มาที่จังหวัดเชียงรายนะคะซึ่งเป็นแหล่งผลิต
ครับ ครับ
นะคะสินค้าชาเนี่ยที่แทบจะเป็น ที่หนึ่งของประเทศไทยเลยทีเดียวนะคะในเรื่องการใช้
ครับ
ประโยชน์จากความตกลงเขตการค้าเสรีเนี่ยตอนนี้เรามีทั้งหมด 13 ฉบับนะคะในแต่ละประเทศคู่ภาคีเนี่ยส่วนใหญ่จะลดภาษี
ครับ ครับ
เหลือศูนย์
ครับ
ให้กับประเทศไทยเนี่ยแทบจะหมดแล้วนะคะ
อืม ครับ
จะมีแค่บางประเทศเท่านั้นเองที่ยกเว้นประกอบกับตอนนี้เทรนด์ของการบริโภคชาเนี่ยนะคะก็มีแนวโน้มที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะโดยเฉพาะตลาดเพื่อนบ้านของเรานะคะโดยเฉพาะในตลาดกัมพูชาเนี่ยการส่งออกชาสำเร็จรูปเนี่ยมีปริมาณการส่งออกที่สูงขึ้นนะคะถึง50%ก็ตรงนี้ก็อยากจะสนับสนุนให้ผู้ประกอบการเนี่ยใช้ประโยชน์จาก
อืม
FTA ที่เราได้จัดทำไปแล้วเราก็ จะได้มีแต้มต่อทางการค้านะคะ
ตอนนี้นะครับผมก็ได้อยู่กับคุณสมคิดโสพลอำนวยกิจนะครับ สวัสดีครับคุณสมคิด
ครับ สวัสดีครับ
ครับ ในมุมมองของคุณสมคิดโอกาสของชาไทยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ต้อง เรียนให้ทราบว่าชาไทยแล้วก็คือซึ่งอยู่กับด้านเดิมของเกษตรกรชาวไทยนะครับ ปัจจุบันชาไทยของบ้านเราเนี่ยครับได้ขยายไปสู่ภายนอก
ครับ
สมัยก่อนนี่คือแค่บริโภคในชุมชน
ครับ
ในท้องถิ่นจังหวัด
ครับ
แต่ยุคปัจจุบันนะครับชาเนี่ยสามารถที่กระจายไปสู่ในระดับต่างประเทศได้
ครับ
ครับ
และในมุมมองของคุณสมคิดนะครับ โอกาสของชาไทยจะมีโอกาสที่จะพัฒนาต่อยอดเพื่อไปแข่งขันในตลาดต่างประเทศได้ยังไงครับ
ผมมองในส่วนตัวว่าแข็งได้ครับ
ครับ
เพราะเรามีจุดแข็งของชาเรา
ครับ
ที่ภูมิศาสตร์ที่อยู่ในทำเลที่เหมาะสม ประเทศอื่นอาจจะไม่มีเหมือนบ้านเรา
อืม
ฉะนั้นเกษตรกรที่ผู้ประกอบการทำด้านชาเนี่ยครับ
ครับ
ก็ต้องมีการต่อยอดในพัฒนาองค์ความรู้เกี่ยวกับชา ด้านเดิมของเกษตรกรอยู่ในเชียงรายเนี่ยสมมติจะอยู่ตาม ยอดดอยหรือตามภูเขา ซึ่งอาจจะมีความสามารถในด้านศักยภาพของในการแข่งขันเนี่ยอาจจะไม่มีความสามารถถึงขนาดนั้น แต่ด้วยมีพี่เลี้ยงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ครับ
สามารถที่มาช่วยได้ในจุดนี้ ผมว่าคุณค่ามีแล้วเพิ่มมูลค่าได้ครับ
ครับ และจากการที่มี FTA เข้ามาครับ ทางผู้ประกอบการหรือเกษตรกรนะครับ เขาจะมีศักยภาพในการใช้ประโยชน์จาก FTA ได้มากน้อยแค่ไหนครับ
มันต้องมีได้โอกาสจากทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เปิดกว้างให้เกษตรกรนะครับสามารถเข้าถึงอย่างเช่นกองทุน ของ FTA ครับแล้วก็ที่สามารถที่จะไปเรียนรู้แล้วก็ดูช่องทางในการจำหน่ายช่องทางในการที่ให้ต่างชาตินี่ครับได้รับรู้ถึงว่าชาไทยเราเนี่ยครับมีคุณภาพที่ดีไม่แพ้ที่อื่น
ครับ
ซึ่งเรามีจุดแข็งอยู่แล้วครับ
ครับขอขอบคุณคุณสมคิดมากๆนะครับที่มามอบความรู้ดีๆให้กับพวกเรานะครับขอบคุณมากๆครับ
ครับด้วยความยินดีครับ
ขอบคุณครับ ครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทางกรมนะครับที่จัดเวทีแบบนี้ขึ้นทำให้มันมีโอกาสที่เราได้มาแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันถ้าสมมติว่าเราพัฒนาไปเรื่อยๆเนี่ยมันยังมีช่องทางที่จะไปต่ออย่างเช่นกรณีของ FTA ซึ่งเป็นประโยชน์ในอนาคตที่เราจะสามารถได้สิทธิพิเศษทางการค้าในหลายๆอย่างที่ลดข้อจำกัดเรื่องภาษีในการส่งออกไป
ขอบคุณทางกรมเจรจานะคะ ที่เล็งเห็นผู้ประกอบการทุกคนมีความสำคัญ วันนี้ได้เชิญทั้งผู้ประกอบรายใหญ่เลย รวมถึงรายเล็ก เป็นแค่เกษตรกรเอง ความรู้ที่ได้จากการจัดสัมมนาครั้งนี้ก็คือ เราต้องนำกลับไปทำการบ้านค่ะแล้วก็ไปดูเรื่องการตลาดของเราดีๆ แล้วก็ไปศึกษาตัวตนของเราที่แท้จริงว่าเรามีศักยภาพอะไรบ้าง แล้วเราจะปรับปรุงศักยภาพของเรายังไง ให้เราสู้กับประเทศรอบข้างที่เรากำลังจะเปิดเสรีด้วย รวมถึงในอนาคตข้างหน้าที่จะเป็นคู่แข่งตัวสำคัญ ว่าเราจะขับเคลื่อนชาของเราให้ไปอยู่ในจุดที่ไม่โดนผลกระทบได้ยังไงค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็คือกิจกรรมดีๆของพวกเรากรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศที่ได้ร่วมสัญจรลงมาพื้นที่ให้ความรู้กับพี่น้องทั่วประเทศเจรจาออนทัวร์ครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนและทำกิจกรรมดีๆอะไรอย่าลืมติดตามนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ